นะฮะเมื่อวานนี้สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานในภาคเอกชนจาก ADP ครับในช่วงต้นเดือนแบบนี้เนี่ยสหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขสำคัญสองชุดด้วยกันนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานกับตัวเลขอัตราการว่างงานตัวเลขที่สำคัญที่สุดคือตัวเลขที่จะประกาศวันศุกร์นี้นะครับจะประกาศโดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐครับ แต่ตัวเลขที่ประกาศเมื่อคืนนี้เป็นตัวเลขที่ทำโดยภาคเอกชนนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันแต่อย่างไรก็ตามตลาดก็เอาตัวเลข ที่ประกาศเมื่อคืนนี้เนี่ยไปเป็นสัญญาณนะครับว่าศุกร์นี้ตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้ตัวเลขของ ADP นะครับบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน ตำแหน่งครับเป็นตัวเลขสูงที่สุดในรอบสามเดือนสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งเท่านั้นนะครับโดย sector นะครับที่จ้างงานได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ Leisure and Hospitality ครับหรือว่าภาคบริการสันทนาการเนี่ยนะครับ มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่งก็ต้องบอกว่าสาเหตุสำคัญที่ภาคนี้เนี่ยจ้างงานเพิ่มขึ้นมากที่สุดก็เพราะว่าช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับภาคบริการเนี่ย คนตกงานเยอะที่สุดเลยนะครับพอค่อยๆฟื้นขึ้นมาแน่นอนว่าภาคนี้ก็จะมีอัตราเร่งในการกลับเข้าไปทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วถามว่า บริษัทประเภทไหนบ้างที่จ้างคนกลับเข้าไปทำงานเยอะที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับก็คือบริษัทที่มีพนักงานมากกว่าห้าร้อยคนเนี่ย เป็นบริษัทไซส์ใหญ่ เมื่อเดือนที่แล้วดึงคนกลับเข้าไปทำงานนะครับ ห้า สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งครับ ซึ่งตัวเลขนี้นะครับถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะครับเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาเดือนกันยานี้เนี่ยนะครับหลายคนก็กังวลกันว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะครับการจ้างงานก็ไม่น่าจะกลับมาได้ดีเท่าไหร่แต่พอออกมาจริงๆเนี่ย มีการจ้างงานเยอะกว่าคาดนะครับก็แปลว่าหนึ่งคือความมั่นใจของภาคธุรกิจกลับมาแล้วนะครับเลยทำให้จ้างงานเพิ่มมากขึ้นสองคือปัญหาโควิดเนี่ยค่อยๆชะลอคลี่คลายไปนะครับก็ทำให้คนกลับเข้าไปทำงานมากขึ้นฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตลาดยังรออยู่นะครับว่าสหรัฐจะสามารถกลับเข้าไปสู่การจ้างงานอย่างเต็มที่นะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงก่อนโควิดได้หรือเปล่าแล้วก็อัตราการว่างงานของเดือนที่แล้วเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจะปรับตัวลดลงมาไหมในการประกาศตัวเลขของวันศุกร์นี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ภาคบริการอย่างเดียวนะครับจะเห็นว่าภาคการศึกษาฮะก็มีคนกลับเข้าไปทำงานเพิ่มมากขึ้นมานะครับภาคสาธารณสุขเพิ่มมากขึ้นมาภาคธุรกิจนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ตำแหน่งแล้วก็รวมไปถึงนะครับภาคการขนส่ง Utilities มีการจ้างคนกลับเข้าไปทำงานเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกหมื่น ตำแหน่งด้วยเช่นกันนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ฮะสหรัฐค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยังไงเรารอดูกันนะครับว่าตัวเลขของวันพรุ่งนี้จะออกมาแล้วก็จะส่งผลกับตลาดมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือเป็นการชิมลางนะ มาดูการจ้างงานภาคเอกชนก่อนก่อนที่ non farm payroll คือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่เป็นชี้วัดตัวสำคัญเลย เป็น mandate ของธนาคารกลางสหรัฐเลยครับคือของตัวเฟดเนี่ยว่าจะพิจารณาในการนโยบายตัดสินนโยบายการเงินจะทำอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าพอ เอ ดี พี ออก เอ ดี พี ออกมาอย่างนี้แล้ว แปลว่าไอ้ที่เราคาดการณ์กันว่า คิว อี tapering จะเกิดขึ้นอ่ะมันไม่หันหลังกลับแล้วล่ะครับ ยังไงมันก็คงเกิดขึ้นจริงอ่ะเราลองไปดูกราฟกันว่าไอการจ้างงานในเดือนกันยาที่ผ่านมานั้นเมื่อเทียบกับในอดีตแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
จะเห็นว่าเนี่ยครับบลูมเบิร์กทำไว้เขาก็บอกว่า
ครับ
strongest since June เลยก็คือว่าเป็นอัตราการจ้างงานที่กลับขึ้นมานะเกือบเกือบหกแสนตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งแกร่งมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา ถามว่าเอาแล้วกรกฎากับสิงหามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นอเมริกาเจอ Delta Variant wave ใหม่ครับเข้าไปก็เลยทำให้แบบว่ามีการจ้างงานเนี่ยมันมีการชะลอลง ประกอบกับเดือนจริง ๆ แล้วนะ เดือนกันยาต้องบอกว่ามันเซอร์ไพรส์ตลาดอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็คือทางอ่าวเม็กซิโกอ่ะโดนในตัวพายุเฮอริเคนเข้าไปเนาะปั๊บนะ
ครับ
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยครับการจ้างงานก็ยังกลับมาได้ คือว่ากลับมาได้ค่อนข้างดีเพราะนั้นภาคการจ้างงานมันกำลังสะท้อนครับว่าเศรษฐกิจอเมริกายังค่อยๆฟื้นอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอ่ะอันนี้เราไปดูว่าไอ้ เอ ดี พี เนี่ยถามว่ามันคาดดีกว่าที่คาดการณ์ยังไงนะครับ ห้าแสนหกหมื่น ตำแหน่งดีกว่าที่ตลาดคาดอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น ถ้าดูไปเรื่อยๆยาวๆก็จะเห็นว่าการฟื้นหลังจากโควิดมาเนี่ยภาคการจ้างงานนอกภาคเอกชนเนี่ยขยับมีมีการเติมเข้ามานะทุกๆเดือนเนี่ยสูงกว่าในตอนก่อนวิกฤต อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่อัตราตัวเร่งก็คือว่ากำลังจะเข้าสู่ความปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตลาดแรงงานสหรัฐ
ครับอันนี้ก็เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับที่ตัวนี้เนี่ยกำลังจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับในเดือนนี้แล้วก็ตลาดรอดูกันตัวเลขวันพรุ่งนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับ